สวัสดียามเย็นๆนะครับนะสวัสดี กับ ช่องสบายสบายสไตล์ลุงโจ้นะครับแหมวันนี้นะฮะก็น่าจะเป็น อี พี ที่ สามสิบสี่ นะครับ โอ้โหนะเรียกได้ว่าเดินทางมากันเยอะเลยทีเดียวนะครับ นะวันนี้ก็ตรงกับวันจันทร์นะครับวันจันทร์วันที่ สิบเอ็ด เดือน พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับเดี๋ยววันนี้นะแอดมินก็จะพาทุกท่านนะครับไปชมบรรยากาศในส่วนของการอัปเดตงาน นะที่ทางทีมงานวิศวกะกับ สถาปนิกนะ ในส่วนของ ทีมงานของลุงโจนะครับว่าวันนี้นะทีมงานวิศวกะของเราทำอะไรบ้างนะครับนี่ นี่นะฮะ เอาเดี๋ยวมาดูนะครับนะว่ามีอะไรบ้างนี่ก็คือทีมงานของเรานะครับนายช่างใหญ่คันชิตเอาเดี๋ยวขอดูข้างด้านหลังหน่อยนะด้านหลังมีอะไรบ้างโอ้โหนี่เลยครับพี่น้องครับสบายสบายสไตล์ลุงโจนะครับนะวิศวกะกับสถาปนิกนะครับเอาขอบคุณมากมายเลยทีเดียวนะครับวันนี้เดี๋ยวแอดมินจะพาทุกท่านไปชมนะครับทีมงานนี่แหละนะครับนะที่สร้างสรรค์งานตั้งแต่ อี พี แรกนะครับจนกระทั่ง อี พี ที่สามสิบสี่นะครับว่าทีมงานวิศวกะนะบางท่านอาจจะยังไม่เคยคุ้นเคย แล้วฝีไม้ลายมือของทีมงานนี้นะครับ นะโดยนายช่างคันชิตเนี่ยนี่นะฮะนายช่างใหญ่ของเราเนี่ยนะครับจะมีอะไรคืบหน้าใน อี พี นี้บ้างครับเอาเดี๋ยวเราตามไปดูครับ นี่เข้ามานี่ก็ประมาณสา สี่โมงครึ่งแล้วนะครับนะบรรยากาศมันออกจากสลัวสลัวมืดๆนิดนึงนะครับนี่นะฮะนี่ก็นายช่างหนวดงามของเราอีกคนหนึ่งครับแต่ว่าวันนี้นะมีเสื้อทีมสีสวยๆเลยนะครับนะเดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าเสื้อทีมของทีมงานเป็นยังไงนี่เลยนะนี่ก็สีน้ำเงินนะครับสักครู่นี่เป็นสีดำ นะฮะนะท่านใดที่เข้ามาดูนะสบายสบายสไตล์ลุงโจนะครับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สามสิบสี่นะครับนะนายช่างของเรามาก็ครบทีมสี่ท่านนะครับนะ นะฮะเกษียณไปหนึ่งคนแล้วก็เข้ามาเพิ่มอีกหนึ่งนะครับเป็นสี่ท่านเหมือนเดิมนะครับ นี่งานวันนี้นะฮะก็ถือว่าได้เยอะเลยทีเดียวนะฮะ นะท่านที่เข้ามาชมนะตอนนี้นะ อ่า อี พี ที่สามสิบสามกับ อี พี ที่สามสิบสี่รู้สึกว่าเนื้องานของ เอ่อ อี พี นี้ตอนนี้จะได้เยอะนะเดี๋ยวยังไงลุงโจนะจะพาไปดูอ่าไปทีละห้องกันดีกว่านะครับรู้สึกว่าจะมืดๆตาแล้วเนื่องจากว่านะช่างโอ้โหนะเรียกได้ว่าทำได้ไวมากเลยนะครับวันนี้นะเดี๋ยวเรามาเริ่ม จากห้องนี้กันดีกว่านะครับ นี่ก็คือห้องนะห้องที่ลุงโจคิดว่าจะทำเป็นห้องนอนนะครับนะจาก อี พี ที่แล้วนะครับยังยังไม่มีนะฮะในส่วนของตรงนี้เลยนะครับ นะนี่ก็คือมองจากด้านด้านในนะครับด้านใน นะฮะ นะ อี พี ที่แล้วยังไม่มี ตอนนี้ทีมช่างได้ทำการทำเขาเรียกว่าบุผนังเบา เรียบร้อยนะครับจะเห็นว่า นะในส่วนของเนื้องานจะมีเนื้องานเดิมก็คือตัวปูนเก่านะครับแล้วก็เนื้องานที่เป็นเนื้อใหม่ เป็นโจทย์ที่จะต้องให้ช่างเนี่ยนะฮะต้องต้องได้ได้คิดนะตามสไตล์วิศวกะนะว่าจะทำให้เนื้องานเก่า นะฮะนะซึ่งเป็นเนื้อปูนกับเนื้องานใหม่ที่เป็นผนังเบาเนี่ยมันเข้ากันได้ยังไงเห็นไหมโอ้มันแจ่มมากเลยนะครับ นะแล้วก็ด้านนี้นะนี่อัปเดตกันเข้ามานะฮะ นะนี่ก็คือห้องนะฮะที่อยู่ถัดจากห้องใต้บันไดของเรานะครับ นะแล้วก็อีกด้านนี้นะที่ลุงโจบอกว่า นะจะทำเป็นไอตัวที่ปิดเห็นไหมครับแล้วก็ด้านนอกเราเองคุยกับทางทีมช่างเอาไว้นะว่าจะนะว่าจะมีการบุด้วยเห็นไหมฮะ นะบุด้วยไม้ฝา แบบนี้นะครับนี่นะฮะตอนนี้ก็รอการดำเนินการนะครับนะแต่ว่าช่างเลือกที่จะทำด้านในก่อนนะครับเพราะว่าเป็นงานละเอียดนะครับนี่ เอาทีนี้มาดูนะในส่วนของ นี่เลยครับชั้นลอยนะฮะหรือว่าชั้น ที่เป็น ชั้นสองของห้องนี่นะฮะกึ่งกึ่งลอยกึ่ง ชั้นครึ่งนะครับนะตอนนี้ทีมงานของเรานะครับ ก็ดำเนินการ นะฮะวางเจ้า ผนังเบานะครับนะด้านล่างเสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วก็มีวิศวกรมาตรวจสอบแล้วครับหนึ่งตัว นี่เดินมาแล้ว นี่ ไอ้เจ้าเหมียวนี่นะดูดินะครับมันมาตรวจงานแล้วนี่นะฮะตัวหนึ่ง นะครับ นี่ก็คือห้องใต้ บันไดนะครับนี่นะลุงโจบอก ไว้หลายคลิปแล้วนะครับว่าห้องใต้บันไดของเราเราจะทำเป็นลักษณะแบบนี้แล้วก็ช่องประตูนี้นะครับแล้วก็การบุ ด้วยผนังเบานะครับ เรียกได้ว่าวันนี้นะได้เนื้องานกันเยอะเลยนะครับหลังจากเติมพลังไปแล้วสองวันนะ นะฮะนะช่าง นะได้เติมพลังบุญกฐินครับเรียบร้อยไปแล้วนะครับก็มาลุยกันต่อนะครับนี่ เห็นไหมฮะ เดี๋ยวตรงนี้นะพรุ่งนี้น่าจะจบครับตรงนี้นะอันนี้คือทำเป็นโครงสร้างให้เห็นกันก่อนนะครับว่าภายในช่างเขาจะบุยังไงเอาเดี๋ยวไปไปดูการทำงานของนายช่างใหญ่ของเรา นี่ นะต้องวัดนะครับในรายละเอียดกันก่อนเพราะว่าแต่ละช่องเนี่ยนะครับเราเราไม่มีแบบนะฮะเราตกลงกันยังไงเราก็คุยกันแบบนี้เลย อ๋ออันนี้คือทำเสร็จเรียบร้อยจะเป็นแบบนี้นะครับโอ้โหนะในส่วนของการทำงานช่างเองก็ จะต้องทำคิ้วอีกใช่ไหม อ่าวางผังว่าจะต้องทำคิ้วอีกนะช่างบอกว่านะจะต้องทำคิ้วอะไรต่อนะครับอ่าคือความยากนะครับของเนื้องาน ที่บ้านลุงโจเนี่ยนะอ่ามันจะเป็นหนึ่งเนื้อปูนเดิมครับ กับเนื้อใหม่ ซึ่งเป็นผนังเบา โจทย์ที่นายช่างคันชิตนี่เนาะต้องคิดก็คือจะทำยังไงให้มันเนียนที่สุดนะครับแล้วก็งานรีโนเวทนะที่ที่เป็นงานที่ต้องใช้ความคิดนะสไตล์วิศวกะนี่คือมันต้องเก็บงานนะครับเราก็ต้องได้ใส่คิ้วอะไรต่างๆนะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้องคอยคอยดูนะครับว่า ท้ายที่สุดแล้วนะ ทีมงานของนายช่างนะวิศวกะนี่นะกับสถาปนิกนะโดยนายช่างคันชิตแล้วก็ทีมงานที่ที่เห็นอยู่เนี่ยนะครับนะเขาจะทำยังไงต่อไป อ่ะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของชั้นลอยกันดีกว่านะครับ นี่นะ ชั้นลอยนี่โอ้โหนะเรียกได้ว่านี่ก็คือนายช่างนะครับหรือว่าช่างเชื่อมมือดีเลยนะครับนะน้องสกอร์ของเรานะครับวันนี้มาด้วยหล่อๆเลยนะฮะแต่ว่าคนนี้มีเมียแล้วนะครับนะนะเออไม่ต้องเลงนะไม่ต้องเลงนะสาวๆที่เข้ามาดูนะฮะนะมีเมียแล้วนะครับนะเมียเมียค่อนข้างที่จะ ห่วงด้วยนะเพราะเป็นคนรูปหล่อนะนี่นะ อ่ะก็ดูตรงนี้นะนะครับดูดีนะฮะนะก็ รู้สึกว่าออกออกมาได้ดีแล้วนะครับนะเนื้องานของของช่างวันนี้ ก็โอ้โหนะเรียกได้ว่าเห็นเป็นรูปธรรมนะครับ นะฮะเห็นเป็นรูปธรรมนี่ประมาณสี่โมงกับห้าโมงแล้วนะครับก็เห็นช่องที่ที่จะเป็นรูปเป็นร่างแล้วเห็นไหมครับ นะนี่นะครับห้องใต้บันไดของเรานะก็จะแคบๆแบบนี้คนอ้วนนี่หมดสิทธิ์นะ นะเดี๋ยวจะขึ้นไปดูครับลุงโจจะพาขึ้นไปดู นะครับ นี่แหละครับเป็นการเติมแต่งไปไปเรื่อยๆนะครับ นะวันละนิดวันละหน่อย วันนี้ทีมช่างเขาจะเก็บไอตัวที่เป็นโครงเนี่ยให้หมดเลยเห็นไหมฮะ นี่นายช่าง ของเราก็จะวัดนะตรงนี้เราจะปิดนะครับนี่ฮะที่ลุงโจบอกว่าห้องนี้จะพิเศษนะฮะเหมือนกับห้องนักบินนี่แหละนะ นะเพราะว่ามันจะเป็นประตูตรงนี้ นะครับนะไอ้ตัวนี้มันเป็นบันไดนะฮะแล้วก็บันไดเนี้ยเราก็จะออกแบบให้มันใช้สอยได้ให้มันเป็นพื้นให้มันเป็นห้องให้ได้นะครับ ก็จะเป็นจะต้องได้ นะออกแบบให้มัน นะดูดีแล้วก็ จะต้องปิดตรงนี้อีกนะครับนะฮะด้านนี้ก็จะปิด นะก็จะ วางผนังเบาไปอีกนะครับ เห็นไหมฮะมันก็จะล้นๆไป นะในช่องบันได แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราออกแบบให้บันไดมัน มันเป็นพื้นนะครับนะก็จะปิดช่องนี้ได้พอดีครับ ดูมุมนี้นะฮะเห็นไหม เห็นชัดเจนเลยนะครับว่า ตรงนี้นะฮะ มันยังแหว่งแหว่งอยู่แต่ลุงโจก็คุยกับช่างเอาไว้ว่า อยากจะให้ตรงช่องนี้ มันเป็นพื้นนะครับ นะฉะนั้นแล้วการที่จะทำให้มันเป็นพื้นได้เนี่ยก็จะต้องเปิดนะครับเปิดเพื่อเป็นประตู อ่าแล้วก็ปิดให้มันเป็นพื้นนะครับ นะก็จะเป็นแบบอ่าสไตล์ เครื่องบินไอพ่นนะครับเห็นไหม นะก็คือเปิดออกจากช่องนี้นะพอขึ้นมาก็เปิดพับปั๊บตรงนี้นะฮะแล้วก็ พอเราจะ ใช้งานเราก็ปิดนะครับปิดมันก็จะเป็นเป็นพื้นนะซึ่งพื้นนะตัวนี้ก็เป็นพื้นวีว่าบอร์ดนะ นะซึ่งลุงโจเองก็อาจจะต้องได้ใช้ ไอ้เจ้ากระเบื้องยางอะไรต่างๆมาปูอีกรอบหนึ่งนะครับส่วนด้านนี้ก็อาจจะออกแบบให้เป็นนะในส่วนของ อาจจะเป็นไม้อัด นะเพื่อให้มันมันมันเบาหน่อยนะครับถ้าเป็นพวกบอร์ดพวกนี้มันจะหนักนะครับเดี๋ยวขึ้นมายกคนเดียวไม่ไหวนะครับ นี่ก็ นี่คือประตู นะฮะก็คือด้านนี้นะเป็นเนี่ยเห็นไหมช่องลมลุงโจทำช่องลมเอาไว้นะเพื่อที่เวลาที่ เราปิดประตูห้องแล้วนะตัวนี้มันจะมีออกมาข้างนอกเนี่ยมันก็จะเป็นนะในส่วนของ ดาดฟ้าหรือว่าระเบียงนะครับเนี่ยนะฮะนะก็จะลมก็จะได้โฟโฟออกหน่อยนึงนะครับนี่นะเห็นไหม นะออกมานี่ก็รู้สึกว่าเย็นสบายนะครับ นะตอนนี้ ช่างยังไม่ได้ทำในส่วนนี้นะฮะ นะตรงนี้ก็ยังมีเนื้องานที่เหมือนเดิมอยู่นะครับจากคลิปคลิปที่แล้ว อี พี ที่แล้วนะฮะนะเพราะว่าช่างเองไปลุยข้างล่างเห็นไหมครับ นี่มองออกจาก ด้านนอกนะครับก็จะเห็น ที่เป็นสีน้ำตาลนั่นแหละนะครับนี่นะก็คือด้านทางด้านหลังของผนังเบานะครับนี่นะก็ปิดเอาไว้ก่อนนะครับเดี๋ยว ไอตัวที่มันที่มันเป็นช่องตัวนี้ ก็จะปิดด้วยนี่เลยนะครับ นะแผ่นฝาสีสีตรงนี้เลยนะครับ นี่นะไอ้ส่วนที่เป็นสีออกเอ่อสีไข่ไข่ เอ่อสีออกเอ่อลักษณะแบบสีครีมนี่นะก็จะทาสี สีตรงนี้แต่ว่าโทนจะซอฟต์ลงมาหน่อยหนึ่งนะครับ นะก็อาจจะเป็นสีลักษณะแบบนี้แหละนะครับ เนี่ยนะมันจะเป็นสีเทาอ่อนๆนะครับเพื่อให้มันมันออกเป็นมิติของของตัวบ้านนะครับนะลุงโจชอบสีนี้นะครับ อ้าวนี่ก็ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับในมุมอื่นๆนะส่วนด้านนี้ นะที่เป็นช่องประตูก็ยังยังเหมือนเดิมอยู่นะครับยังไม่ได้ทำ นะครับก็อัปเดตมาให้เห็นนะครับว่าอ่าคลิปนี้นะก็จะมีในส่วนของการอ่าแปะแผ่น ผนังเบาทางด้านนอกเอาไว้ก่อนส่วนทางด้านในก็จะแปะอีกรอบหนึ่งนะครับ นะส่วนช่างนะฮะของเราก็ทำการ วัดแล้วก็จะเสริมเติมแต่งไปเรื่อยนะครับอ่ะเดี๋ยวลงไปข้างล่างครับ คลิปนี้ก็ได้เนื้องานออกให้เห็นนะฮะเป็นความเปลี่ยนแปลงนะครับของการทำงานของทีมช่างนะครับ นี่ เห็นไหมครับ นะไอไอตรงช่องที่ตรงนี้นะช่องแสงตรงนี้ก็จะปิดเหมือนกันนะครับ นะฮะปิดนะครับให้เรียบร้อย ก็ต้องดูก่อนว่าช่างเขาจะเอาอะไรมาปิด นะน่าจะเป็นผนังเบาครับเพราะว่ามันจะเป็นส่วนที่ ที่อยู่ข้างล่างนะครับก็ต้องไปดูก่อนนะครับว่ามันจะรับกับกับตัวตัวที่จะเป็นอีกด้านหนึ่งไหมนะครับไม่ผนังเบาก็จะเป็นแผ่นฝานะครับเพราะว่าเวลาเรามองมาเนี่ยนะมันก็จะรับกับนะครับงานชิ้นงานพอดีนะครับ นี่ นะ นะประตูตรงนี้นะก็คอยดูนะครับนะว่าท้ายที่สุดแล้วนะมันจะเป็นหน้าตายังไงแต่ลุงโจบอกแล้วว่ามันจะเป็นประตู นะฮะอ่าอ่าแบบสไลด์ นะครับเป็นบาน ติดกับ ในส่วนของตัวประตูเลยนะครับก็มีความ กว้างของประตูประมาณเมตรหกสิบนะครับ แล้วก็ด้านนี้แม่นะฮะช่างก็ติด หน้าต่างเรียบร้อยนะครับ นี่นะฮะแล้วก็บุด้วย เจ้าผนังเบาไปแล้วนะฮะในชิ้นล่างช่องนี้นะจะเป็นช่องประตูครับเอาเดี๋ยวดูไกลเห็นไหมฮะจะเห็นจะเห็นวงกบละนะฮะ แต่ว่าปัญหามันคือลุงโจซื้อ บานสไลด์มานะซึ่งมันมันสไลด์ไปทางซ้ายไม่ได้มันจะติด หน้าต่างตัวเนี้ยนะช่างก็จะออกแบบนะครับให้ให้มันสไลด์มาทางด้านขวานะฉะนั้นแล้วด้านขวาเนี่ยตรงนี้จะเป็นช่องที่ออกไปนะนะอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวช่างเขาก็จะทำ ห้องอีกห้องหนึ่งนะครับนะฮะมาตรงนี้นะครับนะวางวางผนังเบา แล้วก็ มุมนี่ก็จะหักมุมมานี้นะครับนะเพื่อให้ออกไปด้านนี้ได้เห็นไหมนะครับแต่ว่าช่างยังไม่ทำตอนนี้นะเพราะว่าต้องต้องเอาอุปกรณ์เอาอะไรต่างๆเดี๋ยวจะเก็บงานทีหลังครับ นะก็เนี่ยแหละเป็นการ เป็นการคิดไปด้วยนะคอนเซปต์ของของเราคือ เอ่อคิดไปด้วยทำไปด้วยนะครับไม่มีแบบไม่มีแปลน นะชอบยังไงนะสถาปนิกจัดให้นะนึกออกแล้วนะวิศวกะก็ลุยเลยนะครับนี่มาฮะ อ่านี่ก็นะท่านใดที่เข้ามาชมนะครับนะตอนนี้เสื้อสบายสไตล์ลุงโจล็อตแรกนะครับนะได้ออกมาให้เห็นแล้วนะครับนะพร้อมนะทีมงานในตัวเล็กๆเนี่ยนะครับนะวิศวกะนะครับกับสถาปนิกนะนี่นะฮะนะ หลักการเราเรามีแต่ว่า เราไม่ได้ไปตามหลักการนะครับนะส่วนมากจะไปตามหลักของกูนะครับเห็นไหมคิดยังไงได้ก็ไปอย่างนั้นเลย อ้าวนี่แหละครับก็คือการทำงานนะครับอัปเดตให้ทุกท่านได้เห็นกันนะครับลุงโจก็จะมีคลิปแบบนี้ก็ประมาณเฉลี่ยวันละคลิปนะครับแต่ว่าวันนี้รู้สึกว่าได้เนื้องานค่อนข้างจะเยอะนะครับ นะก็พอใจครับลุงโจดีใจที่เนื้องานของเราลุยกันไปได้นะครับนะห้องนี้ก็คิดว่าพรุ่งนี้น่าจะปิดจนหมดนะด้านในนะครับ นะแล้วแล้วก็อาจจะอาจจะเสร็จด้านนอกอีกนะครับเพราะว่า มันก็เป็นงานที่ไม่อยู่สูงแล้ว นะไม่อยู่สูงแล้วก็ช่างก็ทำงานได้ง่ายขึ้นแล้วก็ทีมงานของของช่างแต่ละแต่ละท่านนะก็ ทำหน้าที่ของใครของมันเห็นไหมฮะ นะคือต่างคนต่างทำงานก็ไปได้ไวครับ เอาท่านใดที่สนใจนะครับนะ นะสนใจไม่ว่าจะเป็นสนใจฝีไม้ลายมืออยากจะรีโนเวท นะฮะอยากจะใช้บริการของทีมช่างนี้นะแต่ว่าท่านยังไม่มั่นใจในฝีมือให้มาดูบ้านลุงโจได้เลยนะครับนะถ้าท่านใด ยังไม่เห็นความคืบหน้าความเปลี่ยนแปลง นะครับของทีมช่างสไตล์สถาปนิกนี่ก็มาดูบ้านลุงโจได้นะครับหรือเข้ามาชมคลิปนะตั้งแต่ อี พี แรกจนถึง อี พี ที่สามสิบสี่นะก็จะเห็นว่าทีมช่างมีอยู่แค่นี้จริงๆนะครับ แล้วก็ทำมาเกือบทุกๆวันนะครับนะไม่ได้มีการเมคขึ้นมานะนะเรียกได้ว่าทำด้วยใจนะครับนะอะไรที่ นะมันสวยๆหรือว่ามัน พอที่จะไปได้แก้ไขปัญหาได้ นะทีมช่างของเรานะก็คุยกับ กับเจ้าของบ้านแล้วก็ลุยเลยนะครับเห็นไหม นี่นะครับ นะ นี่ก็คือการทำงานนะครับของน้องทีมช่างนะสังเกตเห็น ลุงโจจะต้องใช้แสงแล้วนะครับนะเพราะว่า มืดแล้วนะครับนะเพื่อให้เห็นความเปลี่ยนแปลงนะณเวลานี้นะเกือบห้าโมงนะทีมช่างก็ ยังไม่ได้ ยังไม่ได้กลับนะครับเรียกได้ว่าก็ ใช้ วันเวลาในแต่ละวันนะให้ ให้มันเกิดประโยชน์ให้เกิดเนื้องานมากที่สุดครับ นะ นะหรือว่าวันนี้ได้เสื้อใหม่หรือว่าแรงขึ้นหรือเปล่าไม่รู้ นะฮะดู เออนะทุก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 วันเนี่ยนะ สี่โมงกว่าก็แรงหมดแล้วนะครับ วันนี้ได้เสื้อใหม่นะครับก็เลยถือว่าเป็นการเปิดตัวของทีมช่างนะครับนี่นะอันนี้ก็ช่างฝีมือดีนะ นะฮะ ก็เป็นช่างที่อยู่ในหมู่บ้านบ้านน้ำปากปอดนะครับอำเภอท่าอุเทน นะตำบลดอนตาลนะจังหวัดนครพนม นะครับเรียกว่าเป็นช่างบ้านๆนะครับที่พัฒนา ความชอบอะไรต่างๆนะครับ แต่ว่าก็สามารถทำได้นะครับทำได้แต่ว่าไม่ ไม่ได้เป็นมืออาชีพแบบวิศวกรนะครับแบบสถาปนิกอะไรต่างๆนะนะเราเองก็อยู่ในในหมู่บ้านชุมชนนะครับแต่ว่าถ้าพี่น้องอยากจะอ่าเรียกได้ว่าอยากใช้บริการนะครับหรือว่าอยากจะมาดูไอเดียในการรีโนเวทบ้านจากบ้านชั้นเดียวนะฮะโทรมๆนะฮะภายใต้งบไม่ไม่ไม่เท่าไหร่ นะก็สามารถที่จะมา มาชมบ้านของลุงโจได้นะครับนี่นะ นะฮะ เอาคลิปนี้นะก็เรียกได้ว่านะเป็นเป็นคลิปที่ มีความเปลี่ยนแปลงกันเยอะอยู่พอสมควรนะครับ นะฮะเห็นไหมด้านนี้ ด้านนอกนะครับก็ปิดเอาไว้เรียบร้อยนะครับ นะไอ้ที่ปิดตรงนี้นะข้างนอกก็จะต้องหาที่ที่มาปิดเหมือนเดิมนะครับนะก็ลุงโจก็วางเอาไว้นะครับว่าใช้ไอ้ตัวนี้แหละนะครับนะมาปิด นะเพื่อที่สร้างลวดลาย เข้ามานะครับ นี่ด้านนี้ก็ปิดแล้วนะครับเอาเดี๋ยวมาดูมุมด้านข้างอันนี้คือด้านข้างนะฮะ นะด้านข้างที่กอง วัสดุอะไรต่างๆนี่แหละนะครับเห็นไหม นะก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะฮะ อ่าความความความกว้างเลยปะตรงเนี้ยนะครับน่าจะประมาณหกเมตรได้นะครับ น่าจะหกเมตรนะครับ เพราะว่าเหล็กสองท่อนต่อกันนะครับสุดพอดีเป็นสิบสองเมตรนะครับห้องนี้ก็หกเมตรห้องนี้ก็หกเมตรนะนะเหล็กมันก็ประมาณสิบสองเมตรต่ออีกนะฮะนี่นะเห็นไหม อ่ะก็จะประมาณนี้นะฮะนี่เห็นไหมฮะ เออนะก็ไม่นะเรื่องเราเป็นรูปเป็นร่างแล้วเป็นห้องแล้วนะครับพื้นที่ใช้สอยก็ เยอะนะลุงโจอยู่กันสองคนนะครับ เอ่ออยู่กับปนุษนะครับ ก็ไม่ค่อยได้ใช้พื้นที่มากแต่ว่าก็เผื่อลูกหลาน ญาติพี่น้องมานะฮะ อ่ะมุมนี้นะเห็นไหมครับด้านหน้านะ นี่ด้านหน้านี่ก็ออกสไตล์โมเดิร์นแล้วครับดูดิ นะมองไปจุดนี้เห็นไหมฮะนะ นะงานก่อสร้างนะครับ นะครับออกมาก็ ดูสวยงามแล้วนะครับนะอันนี้ก็รับกับในส่วนของไอ้เจ้าชั้นลอย นะครับนี่ก็ออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ นะด้านในช่างก็กำลังทำงานอยู่นะครับเอาคลิปนี้ถือว่ายาวๆกันนิดนึงนะฮะเนื่องจากว่า อ่าลุงโจโม้ไปหน่อย นะฮะ นะตื่นเต้นนะครับตอนแรกว่าจะไม่อัปเดตแล้วนะแต่ว่า อ่าพอเห็นเนื้องานวันนี้นะ ก็รู้สึกว่าประทับใจแล้วก็คนนี้นะรู้สึกว่าประทับใจมากที่สุดเลยนะครับนี่เจ้าของบ้านนะนี่นะดูดินะฮะดูเสื้อครับนะอันนี้สีดำครับ นะช่างคันชิตทำเอาไว้สิบตัว ในรอบแรก นะแล้วลุงโจก็เป็นสปอนเซอร์ด้วย หนึ่งพัน บาทนะครับนะได้มาหนึ่งตัวเป็นสีดำนะครับนะส่วนที่เหลือก็ให้ช่างไป นะครับเอาไว้ให้กับทีมงานเผื่อมีการเปลี่ยนแปลงหรือยังไง เอฟ ซี อะไรต่างๆเนาะก็แล้วแต่ช่างนะครับ นะอันนี้ก็คือ ในส่วนของไอ้ไอ้เจ้าที่ตกแต่งนะเป็นเป็นบัวที่เขาเอามาตกแต่งในขอบในในขอบอ่าหน้าต่างทุกทุกบานเลยนะครับนะอันนี้จะเส้นหนึ่งประมาณสองร้อยกว่าบาทนะครับ นะก็จะมีความยาวประมาณอ่าสองเมตรนะครับซึ่งก็จะต้องใช้นะครับเอามาเอามาปิดช่อง นี่เห็นไหมช่องช่องช่องด้านนั้นนะครับนะเพราะว่าเราได้มีการอ่าเขาเรียกว่าตัด หรือว่าปาด นะวงกบอะไรออกไป นะแล้วก็มีการบุด้วยผนังเบามันก็จะมีช่องว่างนะครับ นะช่องว่างก็จะปิดด้วยตรงนั้นนะครับเป็นการตกแต่งเพื่อสร้างมิติขึ้นมาอีกรอบหนึ่งนะครับ เห็นไหมนะช่างยังทำงานอยู่นะดูดินะครับมืดๆอยู่อย่างนี้ก็ทำแต่ว่าจริงๆแล้วลุงโจก็ เอ่อ ไม่ได้อยากจะได้นะไอไอไอหน้าต่างตัวนี้นะ แต่เนื่องจากว่ามันมันไม่มีนะเห็นเห็นช่างบอกว่าถ้าได้ถ้าได้เป็นแบบ นี้จะดีที่สุดนะครับ แล้วก็ เห็นไหมด้านนี้นะฮะนายช่างก็ลุยกันอยู่นะครับยังไม่ยังไม่เลิกนะครับนะแม่นะได้ได้เสื้อแล้วมันแรงนะฮะ นะครับดูดิ นะฮะ นะลุยกันอยู่ตลอดครับ หน้าต่างตัวนี้นะจริงๆแล้ว ลายที่ลุงโจอยากได้นะจะเป็นลายอีกแบบหนึ่งอ่ะเดี๋ยวลุงโจจะพาไปคลิปนี้อาจจะยาวนิดนึงนะครับ นี่เห็นไหมครับนะจริงๆแล้วอยากจะได้แบบนี้นี่เนี่ยฮะลายมันมันจะเข้ากับบ้านโมเดิร์นนะแต่ว่าคือลายมันจะออกนอนนอนไม่นอนก็ตั้ง นะฮะ มัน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 จะไม่เป็น ลวดลาย แบบนี้นะแต่ก็ไม่เป็นไรครับมันก็สวยไปอีกแบบหนึ่ง นะครับ นะก็ตามสไตล์ครับเพราะว่าบ้านที่เราอยู่ก็ ก็แล้วแต่นะว่าเจ้าของบ้านจะชอบยังไงส่วนลุงโจไม่มีปัญหาครับ ขอหลังคาอย่ารั่วก็พอแล้วนะครับ นอกนั้นก็รับได้หมดเลยนะครับ เอาเดี๋ยวเอาเป็นว่าคลิปนี้นะขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับเดี๋ยวยังไง นะคลิปหน้านะเดี๋ยวลุงโจก็จะมาอัปเดตผลงานของ ช่างนะครับทีมนี้ให้ทุกท่านได้ได้ชมเป็นระยะระยะนะครับในนะฮะโอ้โหไม่ธรรมดา นะครับในช่าง นะครับผลงานไม่ธรรมดานะเด็กทุกวันนี้นะฮะ สามารถที่จะสร้างสรรค์ผลงานได้ไม่แพ้นะทีมงาน นะฮะใหญ่ๆนะครับเอายังไงก็เดี๋ยวเจอกันใน อี พี ต่อไปนะครับนะ อี พี นี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ